ที่ อาตมา ได้บอกญาติโยมมา <coughs> ตั้งแต่แรกจนกระทั่งเวลานี้ มีแต่พุทธวจนะที่ตรัสเกี่ยวกับกายคตาสติทั้งสิ้น จะเห็นว่ามีหลายพระสูตรมาก และยังมีอีกหลายพระสูตรที่เกี่ยวกับกายคตาสติ นั่นคือพระเจ้าให้น้ำหนักเน้นลงไปที่การเอาจิตตั้งอยู่กับกายมาก นะ และสรรเสริญไม่มากด้วย นะ พระองค์เปรียบอุปมาอีกหลายอย่าง นะเปรียบอุปมาเปรียบเหมือนบุรุษจับสัตว์หกชนิด มาผูกด้วยเชือกเหนียวกับเสาเขื่อนเสาหลักอันมั่นคง จับงูจับนกจับจระเข้จับสุนัขสุนัขจิ้งจอกจับลิง นะ จับมาแล้วก็เอามาผูกไว้ที่เสาเขื่อนเสาหลัก นะพอปล่อยไปปั๊บไอสัตว์ทั้งหกชนิดก็จะยื้อยุดฉุดกันไปเข้าที่หากินที่อาศัยของตน จระเข้จะลงน้ำ นกจะบินขึ้นอากาศนะ งูจะเข้าจอมปลวกสุนัขจะเข้าบ้านสุนัขจิ้งจอกจะไปป่านะลิงก็จะไปป่านะ นั้นเมื่อมันยื้อยุดฉุดกันไปเรื่อยๆในที่สุดมันก็หมดแรงมันก็มานั่งเจ้านอนเจ้า อยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลักนะพระองค์จึงบอกว่า ฉันใดก็ฉันนั้นถ้าเธอตั้งจิตไว้ในกาย นะกายนี้จึงเปรียบเหมือนเสาเขื่อนเสาหลักในที่สุดจิตของเธอก็จะมาสงบอยู่ที่กายคตาสตินี้ นะ นั่นก็คือการสำรวมอินทรีย์นั่นเองสำรวมใจให้ตั้งไว้อยู่กับกายของเรา กายนี้อาศัยเป็นเพียงเครื่องอาศัยระลึกเท่านั้น นะ เมื่อเราตั้งจิตอยู่กับกาย โดยปกติจิต <coughs> จะไม่อยู่นิ่ง จิตดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปอยู่ตลอดวันตลอดคืนตลอดเวลานี่พระองค์ได้ตรัสไว้อย่างนี้ ให้เห็นธรรมชาติของจิตว่าจิตดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปอยู่ตลอดวันตลอดคืน นะ จิตที่ตั้งไว้อยู่กับกายในที่สุดแล้ว ตั้งได้ตลอดไหมไม่ตลอด มันจะแสดง <coughs> อาการธรรมชาติของมันคือดับจากกายไป เมื่อดับจากกายไปปั๊บเนี่ย <coughs> จิตดวงใหม่ก็เกิดในอารมณ์ใหม่ นะผู้หลงจะเข้าไปยึดอารมณ์ใหม่ไหม ที่จิตเข้าไปรับรู้ นะ ถ้าผู้ที่ยังมีอวิชชา ไม่ตั้งจิตไว้ในกาย ก็จะไหลไปตามอารมณ์ที่จิตดวงใหม่ไปรับรู้ จึงมีการมาการไปของจิต จากจิตที่ตั้งอยู่กับกาย จึงมีเหมือนกับการรู้สึกว่าจิตเนี่ยเคลื่อนมาไปไปสู่อารมณ์ต่างๆเพลินไปสักพักหนึ่งดึงจิตกลับมาที่กายก็มีการกลับมาตั้งอยู่สักพักมีการเคลื่อนไปหาอารมณ์ นะ นี่พระองค์เรียกว่าการมาการไป นะ การมาไปมีได้เพราะอะไร เพราะมีตัณหาคือความอยากหรือพระองค์เรียกว่านติคือความน้อมไป <coughs> พระองค์จึงตรัสว่า นติยาอสติอาคติคตินโหติถ้าความน้อมไปไม่มีการมาการไปก็จะไม่มี ถ้าจิตไม่น้อมไปสู่อารมณ์ไม่ไปอยากได้อารมณ์นั้นๆจิตจะไม่มีการมาการไป อาคติคติยาอสติจุตูปปาโตนโหติ ถ้าการมาการไปไม่มีการเคลื่อนและการเกิดขึ้นก็ไม่มีเคลื่อนคือตาย นะ การตายและการเกิดจะไม่มีจุติ กับอุปาตะจุติกับอุบัติตายและเกิดจะไม่มี ถ้าการตายและการเกิดไม่มีพระองค์ก็บอกว่า อะไรอะไรก็ไม่มีในโลกนี้ไม่มีในโลกอื่นไม่มีในระหว่างแห่งโลกทั้งสองเอเสวันโตทุกขสะนั่นแหละคือที่สุดของทุกข์ นะ ทำยังไง จะให้จิตเนี่ยตั้งอยู่กับที่ที่เดียวนี้โดยไม่ให้มีการมาการไปนั่นก็คือการมีสติละอารมณ์ให้ไวที่สุดแล้วตั้งจิตไว้อยู่กับกาย แล้วทำอย่างไรจิตจึงจะหลุดพ้นจากอาสวะทั้งหลายได้ <coughs> พระองค์บอกว่าเมื่อตั้งจิตอยู่กับกายแล้วให้เธออาศัยวิเวก วิเวกภายในจิตคือจิตนิ่งตั้งมั่นอยู่กับกาย อาศัยวิเวกอาศัยวิราคะความจางคลายไป อาศัยนิโรธความดับ จิตเกิดดับตลอดเวลา ให้มีสติให้ทันขณะที่จิตตั้งอยู่กับกายแล้วจางคลาย